ผมจิติณัฐ อัษฎามงคลนะครับชื่อเล่นว่าปลายเป็นประธานของ วัน แชมเปี้ยนชิพประเทศไทยนะครับแล้วก็ในโปรเจกต์ SAT Hero Series Muaythai เนี่ยผมก็เป็นที่ปรึกษานะครับในการที่จะช่วย ไกด์แล้วก็แชร์ประสบการณ์ในส่วนของที่ทาง วัน แชมเปี้ยนชิพเองเนี่ยเนื่องจากเราในฐานะที่เป็นโปรโมเตอร์นานาชาติระดับสากลที่มีประสบการณ์ในการนำเอานักมวยไทยนะครับแล้วก็รูปแบบของการแข่งขันแบบมวยไทยเนี่ยไปต่อยอดสู่ในระดับนานาชาติเนี่ยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เหมือนกับได้ได้ approach เข้ามาแล้วก็มองว่าเอ้ยเขาอยากจะทำให้มวยไทยเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับสินทรัพย์ทางปัญญาที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วทำอย่างไรเนี่ยให้มวยไทยเนี่ยไปสู่ในระดับโลกได้ โจทย์ที่ยากที่สุดอันนึงของการที่เราจะจัดมวยเนี่ยให้มันได้เป็นที่ยอมรับทั่วประเทศได้ไม่ใช่แค่ในมุมของคนดูเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ในมุมของโปรโมเตอร์หรือผู้ที่อยู่ในวงการในอุตสาหกรรมด้วยเนี่ยบางทีนักกีฬาจะแบบจะชกแบบข้ามค่ายอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีการเหมือนกับเจรจาต่อรองหรืออะไรต่างๆ บางทีโปรโมเตอร์เจ้าหนึ่งก็อาจจะไม่ถูกกับโปรโมเตอร์อีกเจ้าหนึ่งอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนกับหนึ่งใน challenge ที่ทำให้ มันอาจจะยังไม่เคยเหมือนกับเกิด unity ของในวงการเนี่ยขึ้นมาอย่างยั่งยืนสักเท่าไหร่พอคราวนี้ ดีที่ว่า หนึ่งก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เหมือนขึ้นมาเป็นเจ้าภาพเองเลยซึ่งแบบพอมันเป็นองค์กรหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมันก็มีเหมือนกับว่าบารมีอำนาจแล้วก็ความเป็นกลางเนี่ยในระดับหนึ่งที่จะสามารถเหมือนกับ unite ในส่วนของโปรโมเตอร์ตรงนี้ร่วมกันได้ศึก SAT Hero Series Muaythai เนี่ยเป็น นิมิตหมายที่ดีเป็นอย่างมาก และเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นอย่างมาก เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะยังไม่เคยมีเหมือนกับ การจัดการแข่งขันโดยหน่วยงานภาครัฐนะครับที่เล็งมองถึงความสำคัญของมิติของการแก้ปมปัญหาของในอุตสาหกรรมตรงนี้อย่างแท้จริงและยั่งยืนเท่าไหร่กับสองก็คือยังไม่เคยมีการเหมือนกับที่เราสามารถจะรวมตัวของโปรโมเตอร์ที่แบบจะสามารถแชร์นักกีฬานักมวยที่เป็นแบบทั้งระดับเกรดดีและเป็นเกรดแบบดาวรุ่งตรงนี้มาอยู่ด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชม SAT Hero Series Muaythai ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับที่เวิลด์สยามสเตเดียมหรือทางช่อง T Sport Channel แล้วก็ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ครับ